อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราบอกว่าชอบมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นของปีที่แล้วทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆอ่ะมันมีเยอะกว่านี้แต่เรายกมาแค่นี้นะคะสำหรับสกุชชี่แล้วก็ของเล่นที่ทำเองที่เราชอบมากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มที่ชิ้นแรกนะคะชิ้นนี้ อันนี้เป็นสกุชชี่นะคะ จะบอกว่าใช้เทปเยอะมาก แต่น้องก็อันนี้ฟินแบบสโลว์มากเลยนะ แล้วก็บีบได้เยอะมาก แต่คือข้อเสียคือน้องพังแล้วนะอันเนี้ย เพราะว่านี่เลย เพราะว่าบีบแรงแล้วมันก็ขาดนะคะ แต่ก็ซ่อมได้นะ ก็แค่เอาเทปมาติดตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออันที่ชอบมากที่สุดนะคะ สำหรับปีที่แล้ว อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสกูชี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสกูชี่ยักษ์นะคะ เป็นเค้ก rainbow นะคะ อันนี้เป็น เค้กยังไงอะเค้กชีสนะคะ แล้วก็จะมีสีเป็น rainbow น้องก็บีบได้แบบนี้เลย หน้าน้องก็จะเป็นแบบนี้ ดูจากความเก่านะทุกคนก็นานมากเลย อันนี้เคยสอนนะคะ ถ้าใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ อันนี้ก็เคยสอนเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ก็คืออันที่ชอบที่สุดเหมือนกันเลยสำหรับปีที่แล้ว ต่อไปนะคะ แล้วก็เรียงจากอันใหญ่ไปเลย อันนี้นะคะเป็น Hello Kitty นะคะ เป็นสกูชี่ทำเองเหมือนกัน อันนี้ไม่ค่อยสโลว์นะคะ แต่มันใหญ่นะคะ เราเลยชอบ แล้วก็มันน่ารักด้วย มันเป็นคิตตี้นะคะ ข้างในเป็นนุ่นนะ อันนี้ อันอื่นจะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ส่วนนี้เป็นนุ่น ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย Snapjack นะคะ เป็นถุงขนม อันนี้มีเสียงลมด้วย แล้วก็คือฟิน แบบ ลงไปแล้วก็ ขึ้นมาทีละนิดนะ อันนี้ดี อันนี้ชอบตรงที่น้องมีเสียงลมแล้วก็สโลว์ด้วยเนี่ย เราจะลองทำให้มันยับยับยับ เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นมาเอง นี่ก็เลยชอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ ข้างในก็จะเป็น ถุงนะคะ อันนี้ก็ชอบตรงที่มีเสียงลมแล้วก็สโลว์ด้วย นี่นะคะ น้องก็จะค่อยๆขึ้นมาทีละนิด แล้วก็ขึ้นช้า ก็เลยชอบน้องนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสกูชี่อันสุดท้ายที่ชอบก็คือ ซูชิสกูชี่นะคะ อันนี้ก็ทำเองเหมือนกัน ทุกอันน่าจะสอนไปในคลิปก่อนๆลองไปย้อนดูนะคะ อันนี้ก็ทำเองทำจากกล่องซูชินะคะ ส่วนนี้จะเป็นฟองน้ำทั้งหมดเลย แล้วก็ ใส่เป็นรูปๆเฉยๆนะ ไม่ค่อยสโลว์ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น น่าจะหน้าไข่นะ ไข่หวาน อันนี้ก็จะน่าจะเป็น อะไรนะ แตงกวาค่ะ แต่ว่าแบบความขี้เกียจอ่ะเนาะ ทำหน้าเดียวแล้วตรงนี้ก็ไม่ทำนะคะ ก็จะเป็นแตงกวาแบบนี้ ฮึบ แล้วก็จะมีซูชิ สาหร่ายนะคะ งานจุ้ยมากตอนแรกๆที่หัดทำ แล้วก็เป็นไข่กุ้ง อันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายรวมนะทุกคน มันมีหลายอันมาก ก็จะเป็นกุ้งค่ะ อ่ะ ออกยาก นี่เป็นกุ้ง ก็เป็นไข่ ไม่สาหร่ายนะคะ สาหร่ายที่มันมีงาๆ แล้วก็ ไข่กุ้งค่ะ นี่ก็สกูชี่ที่ชอบก็มีประมาณเท่านี้ ต่อไปก็จะเป็น Pop It นะคะที่ชอบ จำได้เลยว่าตอนแรกๆที่หัดทำ ทำอันนี้ก่อน น้องเป็นกระต่ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นแคปซูลยา ขึ้นลงได้ แต่ไม่ค่อยฟิน ข้างหลังน้องก็จะเป็นแบบนี้ คือมันเก่ามากแล้วทุกคน มันแบบเป็นปีๆอ่ะ เกือบปี นี่ ฟินอยู่นะนี่ อันนี้ทำแรกๆนะคะ เลยไม่ค่อยสวย ต่อไปก็จะเป็นหัวไชเท้า ตึงตึงตึง แล้วก็จะเป็นไข่ดาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Pop It ยักษ์ ก็จะลงมาอย่างนี้ ก็คือกดครั้งเดียวฟินเวอร์เวอร์อะ ใส่เป็นหมวกยังได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของฮาโลวีนนะคะที่เราทำ อันนี้ก็คือทำอันแรกแบบเรียบร้อย อันนี้ก็คือขี้เกียจก็เลยทำแบบนี้นะคะ ไม่น่ารักเลย นี่นะคะทุกคน ข้างหลังเราก็เป็นแบบนี้ ก็คืออันนี้เป็น อะไรนะ กล่องลัง ลังกล่องกล่องลังนะคะ เป็นผีน้อยนะทุกคนอันนี้ ทุกอันมีสอนหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นสลามค่ะทุกคน จะบอกว่าอันนี้อยู่มาเป็นปีแล้วนะ แต่คือไม่เสีย ก็เป็นสลามที่ไม่ใช้กาวนะทุกคน นี่ใช้แป้ง แต่เรามาลองเล่น อันนี้อยู่เป็นปีจริงๆ ถ้าใครติดตามใน TikTok ก็จะรู้ว่ามันอยู่เป็นปีจริงๆนะ นี่ แต่ยืดมากเลยนี่ อันนี้ไม่ใช้แป้ง เอ้ยไม่ใช้กาว ไม่ใช้น้ำยาทำสลามนะ น้องก็เลยจะไม่ค่อยยืดแบบนั้น แต่จะเป็นแบบเหลวๆ หอมมากเลย หอมแป้ง อีกอันนึงก็มีนะ แต่อันนี้ล้มเหลวก็คือ แบบใช้ไว้เป็นปีๆอ่ะ มันก็เลยแข็งป๊อกๆเลย ทำจากแป้งเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ค่อยเนียน แต่ดูอันนี้เนียนมาก นี่ คลิปนี้ก็มาให้ดูของเล่นของปีที่แล้วที่ชอบที่สุดนะคะ คลิปหน้าก็จะทำเป็นของเล่นที่ซื้อมาแล้วชอบที่สุด แล้วก็จะมารีวิวสกูชี่ทั้งหมดที่ทำเอง แล้วก็ของเล่นทั้งหมดที่ทำเองในคลิปเดียวจบ โอเค เอาไว้คลิปหน้าเราจะมาทำนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม IG TikTok ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย